สวยล่วงครับ วินวอล์กก่อนครับ เฮ้ยโอ้โหโดนระเบิดตุยเฉยเลย วินวอล์กสุดวินวอล์กสุด ล่วง อุ้ยเกียนอยู่นะคนดูตัวนี้ โยซ่าสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมคอมพิวเตอร์ FPS มาใหม่ที่มีชื่อว่า XDefiant นะท่านผู้ชมนะผมอ่านถูกไหมอ่านผิดไงขออภัยนะครับเป็นของ Ubisoft นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาลิงก์กันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างจะได้คลิปเล่นฟรีนะเกมนี้ เกมนี้นี่ก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวOverwatch นะแล้วก็บวกกับในส่วนของ CSGO กับ Valorant นะคล้ายๆกันคล้ายๆกันต้องพูดไปอย่างนี้นะฮะไม่ได้ก๊อปกันนะ ท่านผู้ชมมันเป็น FPS นะฮะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ เกมนี้เล่นฟรีด้วยนะครับแล้วก็นำตัวละครต่างๆจากเกมของค่าย Ubisoft ไม่ว่าจะเป็น Tom Clancy Division นะฮะแล้วก็พวก Far Cry แล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะครับมาใส่ลงไปในนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นหนึ่งเกมที่สนุกนะครับรับรองว่า Pay to win แน่นอนไม่ใช่หมายถึง Pay ที่เป็น PAY นะเป็น Play นะ Play ไปลงมาเล่นกันได้นะครับคนดูลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างเลยคนดูไปลุย มาเลยเว้ยมาเลยเว้ยนี่มันก็มีตัวละครจากหลายๆเรื่องนะนี่แม่ก็อันนี้ The Division นะแล้วก็อันนี้ก็จาก Ghost Recon นะครับ <coughs> อันนี้ก็Splinter Cell นะท่านผู้ชมนะแต่ผมจะเลือกตัวนี้แล้วกันเนาะจาก Far Cry นะเย้ตัวนี้แหละโคตรเท่โคตรตึงสามารถเลือกอาวุธได้เสริมด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่เลือกอาวุธได้เสริมนะครับนี่ผมเลือกตัวนี้มาแล้วเนาะ โอเคนี่เลือกได้นะครับจะเอาเป็นเล่นปืนอะไรก็เลือกได้เลยนะครับผมจะเล่น LMG แล้วกันนะ ไปโอเค LMG โนตรึงลุยได้ครับ นี่เข้าไปหวดครับคนดูแล้วมันน่าจะติดกล้องได้เนาะลำกล้องคนดูนะ นี่แต่ละตัวก็จะมี skill เสริมแตกต่างกันไปเด้อคนดูเด้อ defense นะครับตัวนี้เฮ้ยเห็นละ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนตลอด24 ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวยสวยแตกแตกแตก เอาเว้ยเอาเว้ย เอาดิเอาดิอุ้ย ยิงโคตรแรงไงพวกนี้ แต่ปืนเราก็โหดอยู่นะคนดูนะพอใช้ได้พอใช้ได้ อุ้ยเอาอีกแยะ เปลี่ยนรถเอาก่อน ลงครับลงครับ สวยสวยเพื่อน เกมนี้กดสไลด์เลยนะวิ่ง shift สไลด์เนี่ยวิ่งสี่นะฮะ อุ้ยไอ้นี่มันโหดจังเลยวะคนดู เอาเรื่องเอาเรื่อง สวยสวยพี่ โอ้ อุ้ยโหดจังเลยวะ โอเคได้ assist damage kill ครับ โหดจัดนี่เลย ระยะนี้เลย ไปเพื่อน อุ้ยโอ้โห โหดจัดๆเลยนะเป็น snipe แล้วแหละเราตอนนี้ เอาเว้ย เฮ้ย ล่วงโคตึง snipe โนตึงคนดู ย้ายมุมยึดแล้วนะตอนนี้ Capturing เพื่อนเรา capture ไปก็ได้นะครับเรารอหลอยยิงเขาก็ได้คนแถวนี้ก็ได้นะ มุมไหนวะเฮ้ย อยู่ข้างล่างกันหมดเลยนะครับตอนนี้ อุ๊ยไม่ใช่ defense เนาะต้องไป defense ฝั่งนู้น ไปป้องกันไหมนะฮะ อุ้ย สวยอุ้ยไม่ตายอุ้ยไม่ตายคนดู ไม่ตายได้ไงวะ เมื่อกี้เรายิงอย่างแม่น เอาดิเอาดิ สวย Reloading อุ้ยอุ้ย อุ้ย เหมือนผมเห็นในตัวล่องหนแถวนี้เลยว่ะ เอาดิ เอื้อ แม่เจอตึงนะนี่คนดูรอบนี้ เอาว่ะมุมนี้ สวยล่วงอุ้ยโอ้โหมาข้างหลังอีก เปลี่ยนเลยฮะคนดู <laughs> ทำไมเราไกลจังเลยวะ เอาว่ะเอาว่ะโนตรึงโนกอสระเบิดไปก่อน วางไปก่อนนะครับคนดู โอ้ เว้ยอ้าวมาจากข้างหลัง แต่ movement เกมนี้ค่อนข้าง work อยู่นะท่านผู้ชมนะ อุ้ยจากตรงไหนอะ สวย อยู่ก่อนนะครับ สวยสวยโอ้โหมาอยู่ด้วยกันเลยนะคนดูเมื่อกี้นี้ Exit Ammo เอาวะเฮ้ย สวยล่วงล่วง กัดจะมาลอยหลังเจ้าสไนมาลอยหลัง ไปไปไป อย่างนัวอย่างตรึงคนดูบอกเลย อุ้ยไม่ตายว่ะ ถึกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเรา เจ็บอยู่เจ็บอยู่คนนู้นแต่ไม่ตาย ระเบิดลงไปแล้วครับ สวยล่วงฮะ ตายไปแล้วนี่ว่ะ ไปลุย หัวแตกครับโคตรตึง กระสุนนั่นนี่อยู่นะเกมนี้ อู้ไม่ตาย เอาเว้ยเอาเว้ยมันโคตรนัวโคตรนัว อ๋อ อุ้ยปืนอะไรมาคุณคนดูเมื่อกี้นี้ ไม่เคยเห็น ปืนตึงเลยเนี่ยเมื่อกี้ ฮะ โอ้โห อ๋อมันมีตัววินวอล์กด้วยเหรอวะคนดูเฮ้ยลองเปลี่ยนดูดิ นี่อะไรนะ Intel Suit นี่ไง เป็นไงวะ Intel Suit ไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นอันนั้นแน่เลยเมื่อกี้นี่ อ๋อเรากดค้นหาได้โอเค ค้นหาศัตรูในระยะนี้ โอ้ยไม่ตายเฉยเลยกูจะรู้อ่ะ อันนี้การยิง wind walk สูตรคนดู หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop สวยล่วงครับ wind walk ก่อนครับ
I think you got the drop on them.
เฮ้ยโอ้โหโดนระเบิดตุยเฉยเลย wind walk สุด wind walk สุด ล่วงอุ้ยเกียนอยู่นะคนดูตัวนี้ แต่มันมีเวลา จำกัดนะอู้เห็นตัว
Capture zone contested. Zone compromised.
ละครตัวอื่นด้วยเหรอ
Capture zone is moving.
เอาเว้ยเอาเว้ย อ๋อเพื่อนเรามันเจอเพื่อนเรามันเจอ สวย
Rogue Echelon agent activated sonar goggles.
มาเพื่อนมาเพื่อนโอ้โหตัวเกียนอยู่นะเนี่ยอันเนี้ย
We're on the zone.
wind walk ได้ด้วยนะครับ อ๋อ อันนี้แหละนี่แหละ work สุดแล้วคนดู ไปครับ3 2 1 wind walk ไป ใส่ปิ๊งใส่ปิ๊งใส่กิ้ง
Zone under assault.
หาเหยื่อก่อน
Hostiles are winning, Agent.
โอ้ <laughs> ว่าไรฮิก
Remember the mission. Get on the capture zone.
โอ้มันขยันเล่นตัวนี้กันหรือเปล่าวะ wind walk สูตรกันหมดหรือเปล่านี่มันยึดกันอยู่แล้วตอนนี้เราต้องรีบไปแล้ว กลัวแบบหันมาจ้าเอ๋ข้างหลังอ่ะ
Capture zone moving. Updating coordinates.
ยิงก่อนนะครับคนดู มาเอา ดิเอาดิ
We're locking down the zone.
wind walk สุดเหมือนกันครับ สวย
Capture zone contested. Zone compromised.
เอาดิ หายไปไหน โอ้โคตรตึงโคตรตึงเมื่อกี้คนดู เอาดิเอาดิแตกครับสวยโอ้โหโคตรตึง เราไม่ได้เอาแบบว่าค้นหา sector มานะท่านผู้ชมนะ โอเคเพื่อเราค้นหา sector แล้ว สวยโดนอยู่โดนอยู่อุ้ย สวย ยิงสวนฮะทำดีเพื่อนอุ้ย
Zone under assault.
โอ้ พอได้อยู่พอได้อยู่
We're on zone changing coordinates.
เฮ้ย มันคนดู จุดนี้ครับจุดยึดต่อไป กระโดดรอครับแถวนี้ อ้าวล่วงล่วงสวยครับโหเกือบตายแล้วนี่พกมันแรงจังเลยวะ เอาดิสวยโอ้โห wind walk มายิงครับ เออ <laughs> เยอะจัดเยอะจัดอุ้ยมันอยู่นะคนดูผมว่านะใช้ได้ใช้ได้คนดู สวยโอ้โดนระเบิดผมพอดีเลย
We're on the zone.
สวย เปิดออกมายิงครับ wind walk ไปฮะ นี่ผมต้อง defend ไว้นะ ล่ามันก่อน
Capture zone moving. Updating coordinates. Capture zone contested.
เอาเว้ย โอ้ โหมาเยอะเลยเนี่ย
Zone under assault.
เอาดิเอาดิ โอ้ย เพื่อเราไปไหนกันมูด โคตรล่อโคตรเทโคตรตรึงโคตรอันตรายโยนระเบิดไปก่อนครับจุดนั้นอุ้ย มันมากันไวจริงเลยวะ wind walk ไปก่อนนะครับคนดูไปเข้าห้องหลังนั่นไงนั่นไง เอาดิเอาดิสวย
Zone under assault.
เอาดิเอาดิสวย ยิงยึดกำลังไว้นะคนดูนะ เมื่อกี้นี่ตาเราผ้าพังอยู่ผ้าฟาง โอเคโยนระเบิดไปก่อนครับ
Zone changing location.
สวยเอ้าโดนเฉย อุ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
Mission wrapping up. If only I could push some last-minute bulletproof.
มีมอกกันครับ
Zone under assault.
เข้าไปเลยพวกเข้าไปเลย เจ็บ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  สวย เอาว่าถึงจัด โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม XDefiant นะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างในคลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า
Zone compromised.
โคเติง
This will be a fun report to write.
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย